ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงตามราศีนะคะ ราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์เป็นดวงความรักรายเดือนนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับไพ่ Oracle Card ที่เปิดมาสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไพ่ Raindrops นะคะ รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะกำลังที่จะเรียกว่าให้โอกาสกับคนรอบข้างคนรอบตัวหรือว่าพยายามที่จะเปิดใจมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เอ่อ เรื่องราวความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตรงกับตัวเองก็นำไปปรับใช้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนาะก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็มีไพ่สองดาบนะคะ แปดไม้เท้า High Priestess เด็กถือเหรียญ The World นะคะ ไพ่ Four of Swords นะ สี่ดาบนะคะ มีความรู้สึกว่าชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย คุณเหมือนกับว่า เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่าง เหมือนมีทางเลือกให้คุณมาหลายทิศหลายทางอะค่ะ น่าจะเป็นประมาณสองทางขึ้นไปเนาะ แล้วก็ตัวคุณค่อนข้างอยากที่จะนิ่ง อยากที่จะพัก อยากปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าข่าวคราวที่คุณรอคอยอยู่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวคราว แล้วก็ได้รับข่าวดีนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วมองว่าตัวคุณยังไม่กล้าที่จะคาดหวัง เพราะรู้สึกว่ามันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ใน เอ่อ ในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้นะ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้ราบเรียบมากนักนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอีกนะ ชาวราศีตุลนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะ มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาด้วย ชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดใจอะไรบางอย่างแหละ แต่มันมีเกณฑ์นะคะ ถ้าสำหรับคุณคนโสดเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆ มันเหมือนเป็นการมองหาช้อย มองหาทางเลือก หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือว่าช้อยใหม่ๆเนาะ โอเค เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ชาวราศีตุลนะคะ มีไพ่ไฮโรแฟนต์ขึ้นมาด้วย แล้วก็หกดาบนะคะ เก้าถ้วยนะ ต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แหละ หรือว่าคนที่เข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องราวของคำพูด ตัวคุณปล่อยวางให้โอกาสและเปิดใจมากขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นคนคุยกันอยู่ก็ยังสามารถที่จะไปต่อคุยกันได้เรื่อยๆ แต่บางคนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยโอเค toxic คุณก็อาจจะเลือกที่จะ move on ออกไปจากปัญหานี้นะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนเป็นการให้โอกาสให้อภัยกันมากกว่านะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมหน่อยดูหน่อยได้ไหมว่าเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออตัวคุณต้องให้โอกาสหรือว่าตัวคุณจะต้องใจเย็นมากๆเลย Page of Wands ขึ้นมานะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ Four of Pentacles แล้วก็สามถ้วยนะ ในหลายๆคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของเอ่อการที่ไม่พูด การที่เก็บแบบเหมือนมีเรื่องอะไรแบบปิดบังไว้หรือว่าไม่ได้พูดจนหมดอะค่ะ เหมือนไม่อยากให้อีกฝ่ายคิดมากหรือวิตกกังวลใจ แต่มันเหมือนเป็นการทำให้ยิ่งคิดมาก ยิ่งวิตกกังวลนะคะ เหมือนไม่ค่อยพูดหรือสื่อสารกันมากเท่าที่ควรเนาะ มองแล้วอาจจะเป็นในเรื่องราวของการทำงาน หรือว่าเรื่องราวของเพื่อนความสัมพันธ์อื่นๆที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะคะ ในส่วนของคุณสองคนถ้าเริ่มมีการพูดคุยกันเนาะ โอเคค่ะ ก็มองว่าจะมีการให้โอกาสกันอยู่นะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่หน่อยนะคะ ขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ Go for Tarot นะ สามถ้วยขึ้นตามมาอีกแล้วอ่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ The Chariot หลายๆคนอาจจะมี เอ่อ ต้องพูดยังไงดี จะบอกว่าอาจจะมีใครที่เข้ามายุ่งในเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะไม่ได้มีแค่สองคนอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ หรือว่าอีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของความไม่ลงตัวในเรื่องของ เอ่อ คนรอบข้างก็เป็นไปได้นะคะ แต่ทีนี้ต้องบอกว่ายังมองว่ามีความรักความหวังดีความห่วงใยให้แก่กันอยู่ เหมือนกับอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน แล้วก็อยากที่จะให้ชีวิตของอีกคนหนึ่งอะมีความสุข เอ่อ คาดหวังให้แฮปปี้ในทุกๆวัน อืม คือหวังดีต่อกันแหละ พูดง่ายๆเนาะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเส้นทางที่คุณกำลังจะไปต่อหรือกำลังจะเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ The Chariot ขึ้นมาแบบนี้ คุณก็เป็นนักรบ เขาก็เป็นอัศวิน คือมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ต้องช่วยกันต่อสู้ฟันฝ่านะคะ เพราะมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่ข้างหน้านะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะ ให้ชาวราศีตุลนะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมาด้วย คิดว่ามีความหนักความเหนื่อยจริงๆ หรือบางคนได้เจอกับความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้ คือมีเรื่องราวบางอย่างแหละที่ทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วนใจ แล้วก็คิดมากมากๆนะคะ เอ่อ มันเป็นอะไรที่พูดยากอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ขาด แต่มันรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในใจ หรือแบบทุกข์ทุกข์มากๆอะนะคะ ขอดูหน่อยได้ไหม ทำไมแบบว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ มันมีในเรื่องของความขัดแย้งเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของอีโก้ อัตตาความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดมากกันด้วยค่ะ วิตกกังวลได้ง่ายด้วยนะ ยังไงก็ พยายามปล่อยวางแล้วกัน มันน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น Queen of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าความสัมพันธ์มันพัฒนากันไปถึงความมั่นคงให้เกิดขึ้นมาได้ไหม มันก็มีโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพิ่มเติมให้หน่อย แปดไม้เท้านะคะ ขึ้นมาตอกย้ำกองแรกนิดนึงเนาะ ตอนที่เราเปิดกันช่วงแรกเลยอะ เรามีความรู้สึกว่ายังไงก็มีโอกาสได้รับข่าวดีที่รอคอยอยู่แหละค่ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าปัญหาบางอย่างคุณอาจจะต้องมองข้ามไป แล้วก็พยายามแชร์ริ่งแต่สิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะ ถ้ารู้สึกว่าคำทำนายไม่ตรงกับตัวเองไม่ต้องเก็บไปคิดมากเลย แล้วก็เอาแต่ส่วนดีๆนำไปปรับใช้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ